ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดแล้วนะคะ เมื่อศาลในนครนิวยอร์กมีคำตัดสินให้ R. Kelly ซูเปอร์สตาร์ R&B เจ้าของเพลงดังนะคะ I Believe I Can Fly มีความผิดในข้อหาซื้อประเวณีผู้หญิงและล่อลวงเด็กหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะค่ะ ก่อนหน้านี้นักร้องดังพยายามสู้นะคะ แล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานและพยานค่ะที่พิสูจน์แล้วนะคะว่าเขากระทำผิดจริง นอกจากนี้ค่ะ R. Kelly ยังต้องรับโทษอีกหลายกระทงเลยทั้งการล่วงละเมิดทางเพศ และการกระทำความรุนแรงต่อผู้หญิง การบังคับให้เหยื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาล่วงละเมิดต่อเขานะคะข่มขู่ให้เหยื่อทำแท้ง และการสมรสผิดกฎหมายกับนักร้องสาวผู้ล่วงลับอาลียาค่ะ ด้วยการให้เธอใช้บัตรประชาชนปลอมขณะที่มีอายุเพียง 15 ปีเพื่อจะได้แต่งงานกับเขา รวมๆแล้ว R. Kelly นะคะจะต้องรับโทษจำคุกนานถึง 100 ปีทีเดียว คดีฉาวของนักร้อง R&B ชื่อดังเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางมานานหลายปีค่ะ จนกระทั่งปี 2019 มีการเผยแพร่สารคดีเรื่อง Surviving R. Kelly นะคะมีการตีแผ่ด้านมืดของเขาจากบรรดาหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อการล่วงละเมิดทางเพศ สารคดีเรื่องนี้ค่ะยังปลุกกระแส #MeToo ที่ทำให้ผู้หญิงผิวสีกล้าที่จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง แม้ว่า R. Kelly จะออกมาปฏิเสธนะคะว่าผู้หญิงกว่าครึ่งในสารคดีนั้นเขาไม่รู้จักค่ะ แต่ทันทีที่มีผลการตัดสินคดีนี้ออกมา ผู้สร้างสารคดี Surviving R. Kelly ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าดีใจนะคะที่เห็นผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของ R. Kelly ได้รับความยุติธรรมหลังรอคอยมานาน แล้วก็บอกด้วยว่านี่คือชัยชนะของผู้หญิงผิวสีค่ะ ขณะที่ผลงานเพลงของนักร้องวัย 54 ปี ดูจะมีปัญหาเช่นกันนะคะ เพราะตอนนี้มีการตั้งคำถามไปยังบริษัทสตรีมมิ่งเจ้าดังว่าควรจะเก็บเพลงของ R. Kelly ที่กระทำความผิดทั้งทางกฎหมายและศีลธรรมไว้บนแพลตฟอร์มหรือไม่ค่ะ
Us letting this happen.
I haven't seen my